กราบสวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ โอเค มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องบ่าว biechannel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องเนาะ การขึ้นรถเมล์สำหรับอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ และสำหรับคนลาวที่ว่าบ่เคยขึ้นจักเทื่อเนาะพี่น้อง รวมทั้งตัวข้อยเองเนาะ หรือว่าทั้งตัวผมเองเนาะ ที่ว่ากะแต่ก่อนก็บ่เคยขึ้น และมาขึ้นครั้งแรกเนาะ สิมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ความสะดวกสบายเนาะ การไปการมา หรือว่าการเรียกรถเนาะ หรือขึ้นรถอยู่ที่ประเทศไทยนั่นแหละ ว่ามันง่ายส่ำใดเนาะ และสำหรับคนที่ว่าบ่เคยมาเนาะ หรือว่าในประเทศไทยเนาะ หรือว่าเคยมาแล้วแต่บ่เคยขึ้นรถเมล์เนาะ ว่าจะขึ้น จะไปจุดนั้นจุดนี้เนาะ แล้วเฮาบ่ฮู้ว่ารถสายใดสายใดเนาะ มันวิ่งผ่านหั้นนะ เลยเฮาบ่กล้าขึ้น ส่วนหลายบางคนก็จะมักนั่งแท็กซี่เนาะ หรือว่ารถตู้เนาะ ก็ไปถึงเนาะ หรือว่าแท็กซี่ไปเลยเนาะ ก็จะไปส่งถึงบ่อนเนาะ ถ้าว่าอยากประหยัดกว่านั้นเนาะ ถ้าว่าเพื่อนๆ ที่ว่า คือว่าอยากประหยัดเนาะ หรือว่าขี่รถเมล์เนาะ และบางคนก็กลัว ย้านบ่เคยขี่ ย้านลงบ่ถืก ขึ้นบ่ถืกหั้นนะ ย้านไปบ่ฮอดเนาะ หรือว่าขี่รถเมล์นะ เพราะเฮาบ่ฮู้ว่ามันไปฮอดไส ฮอดสายใดเนาะ บางคนเฮาบ่เคยขี่แม่นบ่ล่ะ คือบางคนลาวเนาะ เฮากะมาอยู่ประเทศไทยแม่นบ่ล่ะ เฮาบ่ฮู้เนาะว่าสิขี่คันนั้นคันนี้เนาะ เพราะว่ายกตัวอย่างคืออยู่บ้านเฮามันกะบ่ค่อยเห็นรถเมล์แบบมันวิ่งหลายขนาดนี้เนาะ ว่ามันสิไปหม่องใดเฮากะเลือกขึ้นได้เลยเนาะ คือฝั่งนี้เนาะ แต่อยู่ฝั่งบ้านเฮาก็จะเป็นคืออยู่ในเมือง นั่งรถตุ๊กๆ ติ๊กๆ ไปเนาะ ไปฮอดเนาะ แต่คืออยู่นี่ถ้าว่าอยากไปฮอดหม่องเนาะ คือรถเมล์มันก็ฮอด มีหม่องก็ฮอดถึงที่เลยเนาะ คือว่าเฮาขึ้นไปแล้ว คือสิเว้าเนาะ เป็นจั่งซี้เนาะ คือรถเมล์ก็อยู่ฝั่งนี้ คือเฮานั่งก็ราคาก็ถูกแสนถูกพี่น้อง ถูกแฮงอีหลีพี่น้อง ราคารถเมล์อยู่ฝั่งไทยเนาะ สำหรับคนที่ว่าบ่เคยขึ้นเนาะ ก็อยากให้ลองไปขึ้นเบิ่งเนาะ เพราะเฮาก็เคยลองขึ้นมาแล้วเนาะ แต่ว่าครั้งแรกที่เฮาขึ้นก็ปูๆ ปาๆ แหละพี่น้อง บ่เคยขึ้น แต่ว่าก็มีตัวช่วยเนาะ คือเฮาเข้าไปที่ Google Map นั่นแหละ เฮาว่าเสิร์ชค้นหา เฮาอยากจะไปสถานที่ใดเนาะ เฮาว่าเสิร์ชค้นหา คือตัวอย่างว่าเฮาอยากจะไปไอคอนเนาะ หรือว่าไปสนามหลวงเนาะพี่น้อง คือไปสนามหลวงเฮาก็เสิร์ชไปคำใส่ว่าสนามหลวง แล้วมันจะขึ้นมาเนาะ แล้วมันจะบอกว่า ขี่มอไซค์ หรือว่าขี่แท็กซี่ หรือว่ารถส่วนตัวอิหยังต่างๆ หั้นนะพี่น้อง และถ้าเฮาไปเลือกขี่รถเมล์นะ มันจะมีบอกเนาะ สายรถเมล์คันนี้คันนี้แล่นผ่านจุดนั้นจุดนี้ และสมมุติว่าคือคันที่เฮาขึ้นมันบ่ฮอดสนามหลวงนี่ มันก็จะบอกนะ บอกรายละเอียดคักแน่ว่าเฮาไปลงอยู่สถานีนี้เนาะ หรือว่าจุดถ้ารถเมล์เนาะ รถประจำทางเนาะ จุดนี้จุดนี้มันสิลงฮอดนี่ละ ขึ้นรถต่อคันนี้เนาะ แต่ถ้าว่าคือไปสนามหลวงเนาะ เฮาสิมาเว้าสู่ฟัง คือเฮากะ คือข้าพเจ้าเนาะ หรือว่าข้อยอยู่ที่แถวเขตพระราม 2 เนาะ หรือว่าไปขึ้นอยู่เซ็นทรัลพระราม 2 เนาะพี่น้อง ก็ขึ้นจากเซ็นทรัลพระราม 2 เนาะ ถ้าเฮาจะไปสนามหลวงแม่นบ่พี่น้อง เฮากะ ถ้าว่าเฮาค้นหาใน Google เนาะ ในโทรศัพท์ มันจะบอกว่าขึ้นรถสายรถเมล์ 68 เนาะ 68 แล้วก็เขียนอิหยังเกาะ สมุทรสาครบ่หรือหยังแหละ หรือชื่ออิหยังแหละต่างๆ ชื่อที่มันเขียนใส่ในรถ แล้วก็น่าจะอีกชื่อหนึ่งหั้นนะ แสมคำบ่อิหยังแหละ คือตัวนี้สาย 68 นี่แม่นฮอดถึงที่เนาะ ฮอดสนามหลวงเลยพี่น้อง เฮาขึ้นเนาะ คือเฮาขึ้นมานี่กะจากเซ็นทรัลพระราม 2 นี่ถือว่าถูกแสนถูกเนาะ 8 บาทเนาะ 8 บาทนี่แม่นฮอดสนามหลวงเลยพี่น้อง ถือว่าสะดวกสบาย แต่ก็คือคันที่ 8 บาทนี่คือเป็นรถธรรมดาเนาะ รถเป็นพัดลมหั้นแหละพี่น้อง แอร์ธรรมชาติเนาะ คือเฮาขี่สบายๆ หรือว่าอยากเบิ่งธรรมชาติ เฮากะขึ้นรถแบบนี้ได้เนาะ แล้วมันกะถูกเนาะ แล้วกะเฮาไปก็ไปแบบว่าสุดสายนะพี่น้อง คือไปถึงที่ แต่เฮาจ่ายแบบงบน้อยๆ เนาะ เฮาก็บ่ได้จำเป็นต้องแบบไปต่อรถหยังหลาย แล้วก็ไปขึ้นที่ว่ารถที่มันแพงกว่ารถเมล์ หรือว่ารถประจำทางเนาะ ก็มันง่ายๆ เนาะ เพียงแต่เนาะ สำหรับคนลาวที่ว่าบ่เคยขึ้นเนาะ ที่เฮาสิแนะนำเนาะ ถือว่าสุดยอดดีเนาะ อยู่ประเทศไทยมันคืออำนวยความสะดวกที่ว่าหลายอย่างเลยพี่น้อง คือเฮาเพียงแต่มีโทรศัพท์เนาะ คือเพื่อนๆ เนาะ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเด้อพี่น้อง ก็สามารถ ถ้าเฮาอยากไปหม่องใดเฮาก็เพียงแต่เสิร์ชหาเนาะ แล้วมันจะมี ถ้าเฮาอยากขึ้นรถเมล์เนาะ เฮาก็เสิร์ชขึ้นมาเนาะ แล้วก็เข้าไปที่บ่อนว่ารถประจำทางเนาะ มันจะบอกเลยเนาะว่าเฮาจะไปจุดนั้นจุดนี้ แล้วมันจะบอกว่ารถเมล์สายนั้นสายนี้มันวิ่งผ่านเนาะ ในตอนนี้เนาะ ถ้าคือรถพัดลมนี่ก็เนาะพี่น้อง ถือว่าพัดลมนี่มันก็จะเริ่มอยู่ประมาณ 8 บาท รถธรรมดานะ แอร์ธรรมชาติเนาะพี่น้อง สำหรับที่ว่าไผบ่ติเนาะ ถ้าว่าคนที่อยากขึ้นรถปรับอากาศก็น่าจะเริ่มต้น 16 บาทเนาะ หรือว่า 20 บาท หรือว่า 30 บาท 40 บาทก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง แต่คือข้าพเจ้าเนาะ หรือว่าข้อย ถ้าว่าจะไปแถวสนามหลวงนี่ ก็คือเพียงแต่ขึ้นรถป้ายสาย 68 นั่นแหละพี่น้อง คือฮอดที่ ถึงสิว่ามันก็บ่ฮ้อนขนาดนั้นหรอกพี่น้อง แต่มันเป็นรถธรรมดานะ เฮาเสียน้อยๆ นะ คือนั่งสุดสายจนฮอดสนามหลวงพี่น้อง 8 บาทเท่านั้นเนาะ ต่อคนเนาะ นั่งชมวิวเนาะ ข้างทางไปนำ ถือว่าได้กำไรล้วนๆ พี่น้อง ถือว่าก่อนจะไปฮอดบ่อนที่เฮาจุดหมายปลายทางเฮาอยากไป เฮาไปเบิ่งเนาะ ความสะดวกสบายหรือว่าความเจริญเนาะ อยู่ที่ประเทศไทยไปนำเนาะ และกะคือรถเมล์มันถูกแท้ถูกนะพี่น้อง คือว่าหาในไสบ่ได้นะ คือเพียงแต่เฮาจ่ายเริ่มต้น 8 บาท เฮาไปได้ฮอดทุกที่เลยพี่น้อง คือจะไปไอคอน เฮาก็ขึ้นรถ 418 ก็ฮอดเนาะ หรือว่าฮอดแถวใกล้ๆ เฮาก็ลงเดินเอาบ่พอนาทีเนาะ มันก็ฮอดไอคอนสยาม และสำคัญเนาะ คือถ้าว่าไปแถวไอคอนสยามหรือว่าสนามหลวงเนาะ ถ้าเพื่อนๆ ที่ว่าบ่อยากนั่งรถเนาะ สมมุติว่าอยากมาแต่ สมมุติไปสนามหลวงเนาะ และอยากลงมาไอคอนสยาม บาดนี้มันมีทางเฮือนำพี่น้อง บาดนี้ถ้าเฮาไปอยู่ในท่าเฮือเนาะ ถ้าเฮาอยากรู้ว่ามีเฮือหยังวิ่งผ่านเนาะ ในช่วงนั้นเนี่ย มันก็บอกเบิดเด้พี่น้อง ถ้าเฮาค้นหา จะไปจุดนั้น ถ้าเฮาอยู่ในเขตที่ว่ามันใกล้แม่น้ำและมีหยังท่าเฮือเนาะ คือแม่น้ำเจ้าพระยาท่าเฮือ มันจะบอกนะว่าเฮือลำนั้นลำนี้เนาะ วิ่งผ่าน แล้วมันจะมาจักเท่านั้นชั่วโมง เท่านี้ชั่วโมง เฮาก็สามารถไปซื้อตั๋วเนาะ มันจะบอกเบิดว่าเฮือลำใดเนาะที่ว่าวิ่งผ่านแล้ว โทษเนาะ มันจะบอกเนาะ เฮือที่ว่าวิ่งผ่านสถานี หรือว่าท่าเฮือนั้นท่าเฮือนี้เนาะ คือแล้วมันก็ที่สำคัญคือมันบอกราคาพร้อมเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาไปเสิร์ชใน Google Map เนาะ ที่ว่าแผนที่เนาะ มันบอกราคา ราคาพร้อม ที่ว่าเฮาจะไปหั้นไปนี่ เฮาใช้จ่ายจักบาทเนาะ ถ้าเป็นเฮือที่ว่ามันปรับอากาศเนี่ย มันก็จะแพงแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ประมาณ 35 บาท ถ้าว่าเฮือธรรมดาก็ 16 บาทก็มี หรือว่าบางช่วงก็มีเฮือฟรีเนาะ ที่เขาวิ่งไปวิ่งมาแหละ แต่ถ้าว่าเฮือฟรีเนี่ยมันก็ถ้าโดนแหน่จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าผู้ใดอยากไปไวเนาะ คืออยู่ในท่าเฮือจากสนามหลวงไปหาไอคอนเนี่ยก็ประมาณ นั่งเฮือที่ว่าปรับอากาศเนาะ อากาศเย็นๆ เนาะ เข้าไปนั่งในก็ประมาณ 35 บาทพี่น้อง ถือว่าสะดวกสบายแฮงนะพี่น้อง อยู่ทางฝั่งไทยนี่นะ เพราะว่าเฮาอยากไปไสกะง่ายๆ หรือว่าการไปการมานี่คือมันสะดวกหลาย หรือว่าอยากขี่รถเมล์มันกะเริ่มต้นถูกๆ เนาะ 8 บาท ไปง่ายไปสะดวก หรือว่าถ้าว่าผู้ที่ว่าอยากแบบนั่งแบบส่วนโตก็คือขี่รถแท็กซี่ไปเนาะ รถแล่นประจำ คือรถเมล์นี่กะแล่นทุกๆ เนาะ รถผ่านทุกๆ 5 นาทีเนาะ ทุกป้ายเนาะ มันจะวิ่งตลอดเลยอยู่ไทยนี่ คือสะดวกสบายแฮง แต่ว่าคือฮอดประมาณ 4 ทุ่มนี่เพิ่นกะจะหยุดเนาะ ทำการใช้ให้บริการกับประชาชนเนาะ หรือว่าคนที่ไปมาแหละ นี่ก็เป็นความรู้สึกเนาะพี่น้อง ที่ว่าในคืนที่ว่าเฮาขึ้นรถเมล์ที่ประเทศไทยนะ คือว่าครั้งแรกเฮากะขึ้นโดยใช้กูเกิลเนาะ นำทางนั่นแหละ แล้วกะค้นหา รถเมล์นั่นรถเมล์นี่ที่เฮาอยากไปถูกๆ นะพี่น้อง ขี่รถถูกๆ ที่ว่าไปฮอดหม่องฮอดบ่อนเนาะ แล้วก็ได้บรรยากาศเนาะ ริมทางหรือว่าริมถนนเนาะ ชมไปเบิ่งพร้อม คือเฮาแนะนำนะ สำหรับคนลาวที่ว่าอยากจะขึ้นรถเมล์กะ ถ้าบ่ฮู้หยังเลยกะ คือว่าถามคนเนาะ แถวเขตนั้นก็ได้ ถามได้เนาะ หรือว่าถ้าเฮาสิเบิ่งในกูเกิลยังบ่เป็นกะ แต่แรกๆ ถ้าเฮาอยากให้ขึ้นเป็นกะคือเบิ่งกูเกิลก่อนเนาะ แล้วไปยืนท่ารถหยังก็ได้เนาะ ที่เวลาเฮาขึ้นรถ ถ้าเฮาบ่มั่นใจ เฮาก็ถามคนที่เพิ่นขายปี้เนาะ เก็บเงินนำเฮานะ เฮาก็ถามเพิ่นได้ เพิ่นบอกเนาะว่าไปหั้นไปนี่ หรือว่าถามคนที่นั่งมานำกันเนาะ เพิ่นก็จะบอกอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่นำกันเพิ่นก็มีน้ำใจอยู่แล้วเนาะ คือว่า คือเฮาเป็นต่างประเทศ เฮาบ่ฮู้ เฮาต้องถามเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ใจดำขนาดนั้นเนาะ แต่เพิ่นมีน้ำใจอยู่แล้วแหละ เพิ่นจั่งบอกเฮา ถ้าเฮาบ่ฮู้อีหลีเพิ่นก็บอกเนาะ เฮาก็ย้านเฮาหลงทางอิหยังนะ การไปการมาเนาะพี่น้อง กะขึ้นรถนี่กะสบายเนาะ เฮาขึ้นไปเฮากะ ถ้าเฮาบ่ฮู้อีหลีเฮากะสอบถามเพิ่นได้หั้นนะ คือโตข้อยเองคือกันเนาะ ที่ว่าจะขึ้นครั้งแรกเนาะ โดยที่ว่าใช้กูเกิลนี่แหละ แต่ว่าเฮาบ่มั่นใจก็ยังต้องได้ไปถามคนที่ว่าเพิ่นขายปี้นำหั้นนะพี่น้อง แต่ว่ารอบแรกผ่านไปกะโอเคเนาะ ในรอบที่สองมาก็เริ่มไคแน่ไคแน่เนาะ แล้วกะ แต่ก็ยังบ่ลืม ยังบ่ถิ่มเด้พี่น้อง ยังใช้กูเกิลคือเก่าค้นหาเนาะ แต่ว่าสมมุติว่าเฮาไปสถานที่นี้แล้ว แล้วเฮาอยากไปสถานที่ใหม่ เฮาก็ต้องเบิ่งคือเก่าว่ามีรถสายใดแน่เนาะที่วิ่งผ่าน ถ้าบางคนสะดวกกะเนาะ หรือว่าเบิ่งในตามป้ายรถเมล์ก็ได้เนาะ รถที่ว่าหม่องนั่งท่ารถเมล์หั้นนะ มันก็เขียนบอกว่ารถสายนั้นสายนี้วิ่งผ่านเนาะ เส้นนี้หั้นนะ หรือว่า และสำหรับพี่น้องเนาะ ที่สำคัญเนาะ ที่ว่าขึ้นรถเมล์ไปแล้ว สมมุติขึ้นไปแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิลงหม่องใด หรือว่าเฮาก็พอฮู้จุดคร่าวๆ แต่บ่ฮู้ว่า บ่จื่อสถานที่ที่เฮาจะลงเนาะ คือในรถเมล์เพิ่นนี่ทันสมัยแฮงอีหลีพี่น้อง คือฮอดแต่ละป้ายนี่มันจะมีจอมอนิเตอร์เนาะ เป็นจอประมาณ 14-15 นิ้วนะ ทางหน้าข้างๆ คนขับนะพี่น้อง เพิ่นก็จะบอกเด้ เขียนใส่รายละเอียดเนาะ ฮอดสถานีนั้น สถานีนี้เนาะ ครับ ถึงแล้วสถานีนี้ สมมุติว่าจากอันนี้เนาะ เซ็นทรัลพระราม 2 ไปเนาะ แต่ถึงสถานีแถวดาวคะนอง หรือว่าตลาดอินดี้เนาะ มันจะเขียนบอกเลยว่าตลาดอินดี้ ถ้าว่าฮอดฝั่งนี้ ถ้ามีฝั่งตรงข้ามก็จะบอกว่า ฝั่งตรงข้ามตรงโน้นตรงนี้นะ มันก็บอกเนาะ สำหรับที่คนที่ว่าบ่เคยสังเกต หรือว่าสังเกตบ่เป็นเนาะ ในการขึ้นรถเมล์ เวลาอยากจะลงให้ถืกป้ายนะ เฮาก็ต้องแนมสังเกตที่ว่าทางฝั่งคนขับนะ ทางหน้าของรถนะ ใกล้ๆ กับคนขับนะพี่น้อง มีจอมอนิเตอร์เนาะ ที่ว่ามันแสดงบอกเลยว่า ถึงป้ายนั้น ถึงป้ายนี้เนาะ มันจะบอกเลย สมมุติว่าถึงแล้วป้ายนี้เนาะ แล้วก็เน็กป้ายหน้า มันจะบอกขึ้นมาก่อนเลยว่าป้ายหน้าจะลงตรงนี้นะ ตรงนู้นนี้ <laughs> ตรงนู้น มันจะบอกรายละเอียดเนาะ นี่คือความทันสมัย ความที่ว่าละเอียดหั้นนะ แล้วก็การเฮ็ดให้ง่ายสำหรับผู้ที่ว่าใช้บริการทางรถเมล์ของเพิ่นเนาะ คือว่าให้เบิ่งรายละเอียดและตามนั้นเลยนะ ถ้าว่าคนอยู่บ่จื่อสถานที่ที่เฮาอยากจะลงนะ เฮาก็เบิ่งบ่อนนั้นได้นะพี่น้องเนาะ โอเค นี่ก็แม่นคลิปที่ว่าดีๆ เนาะ ที่มานำเสนอให้เพื่อนๆ ได้ฟังนำกันเนาะ คือว่าความสบายอยู่ประเทศไทยคือสุดยอดเนาะ ในการไปการมานี่ คือว่าแบบข้อยมักหลายนะ หนทางก็ดีนะ การไปการมาคือขึ้นรถเมล์ก็ได้เนาะ ราคาถูกๆ ไปฮอดที่เนาะ 40-50 บาท ไปฮอดเป้าหมายได้นะพี่น้อง <laughs> สุดยอดอีหลีอยู่ประเทศไทยเนาะ คือเพิ่นทันสมัยแล้วเนาะ มันก็ทุกอย่างก็มีการอำนวยความสะดวกนั่นแหละ หลายอย่างเลยเนาะ อยู่ทางประเทศเพิ่น โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก่อนอื่นหมดก็พี่น้องที่ว่าเข้ามาชมคลิปจนฮอดจุดนี้เนาะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ หรือว่ากดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้ช่องบ่าว biechannel ให้เฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าถ้าพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้เฮา เฮาจะมีกำลังใจเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเนาะ และมาบอกต่อความดีๆ เนาะ จากทางฝั่งไทยให้สู่พี่สู่น้องได้ฟังนำกัน โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อ ขอกราบสวัสดีสบายดีพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ